สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้กับผมกริดนั่นเอง นะและในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเหมืองใหม่ตามที่ผมพูดไว้ โอเคเมื่อกี้ skin ไม่โหลด ย้อนกลับไปดูใหม่ดิ นะเมื่อกี้ถ้าใครเห็นเนี่ยมือเนี่ยจะเป็นสตีฟ นะซึ่งมาอัปเดตอะไร กันหน่อย ตอนนี้เนี่ยดูนี่ก็ Blast Protection ID อันนี้สมัย3สงสัยยังทำไม่เสร็จแล้วก็นี่ Emergency ระดับ 5 เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเก็บ sugar cane เรามาแลกก่อน เดี๋ยวผมมา โอเคตอนนี้ผมไปเก็บกระดาษมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะซึ่ง แล้วก็จะมาแลกกับลุง ซึ่งถ้าถามว่า Blast Protection ผมจะไปทำอะไรเหรอ ผมก็ มีขวานแบบ ก็จะไปใช้ตอนระเบิด Nether ตอนหา Netherite นั่นเอง อันนี้ก็ยังไม่ถูกใจผมนะผมหา Sharpness อยู่แล้วนี้ Efficiency 5 นั่นเอง ถ้าถามว่า Efficiency 5 หานานไหมก็นานอยู่เหมือนกันนะ โอเคตอนนี้เลเวล22นี่แลกของนี่เลเวลเยอะเยอะมากเลย เนี่ยก็ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่รับแลก เราก็จะได้ Emerald มาครั้งหนึ่งเนี่ย60ซึ่งอันนี้ก็ตรงนี้มี protection แล้วถ้าถามว่าทำไมชุดเกราะมัน ดูพังๆก็เพราะว่าผมไปสู้กับ monster มานั่นเอง ก็คือแบบ ผมจะหา TNT ระเบิดอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิดว่าอาจจะใช้เตียงไปด้วย TNT ด้วยอะไรอย่างนี้เท่าที่หาได้ และนี้ฮะที่โคซิลทัสมี mending โอเคแต่ตอนนี้เนี่ยเราไปช้อปปิ้งกันก่อน แต่กระดาษนี่เรามีน้อยมากเลยนะพอแรกครั้งหนึ่งนี่เอาให้หมดแหละ โอเคเดี๋ยวเราทำ หนังสือ อู้นี่ฉันวางหนังสือ ซึ่งขวานเราเนี่ยเป็น silk touch นะไม่ต้องนะต้องใช้มือ หรือไม่ก็ที่ขุดหรือ shovel อะไรก็ได้ โอเคที่หลักๆผมจะซื้อเนี่ยผมก็น่าจะซื้อ mending นั่นแหละ2เล่ม3สิต้อง3แต่ emerald ไม่น่าพอ ดังนั้นฮะ เราจะแลก unbreaking ก่อน ใช่ unbreaking unbreaking อยู่ไหนอะ พอตสี ติงนี่อ๋อใช่นี่ unbreaking 3เล่ม ซึ่งสิ่งที่ผมจะไปตีเนี่ยก็จะมีเสื้อกางเกงแล้วก็ที่ขุด silk touch นั้นเอง แต่ที่ขุดเราเนี่ยยังไม่มีที่ขุด ที่ยังไม่มี efficiency 5 ก็ อะไร โอเคมาแล้วก็ถอด จริงๆนะท่านผู้ชมถ้าไม่ใส่หมวกเนี่ยจะดูเท่มากเลย แต่ถ้าใส่หมวกปุ๊บ เท่หมวก ถ้าใส่หมวกนี่เท่มากเลยแต่ถ้าใส่หมวกปุ๊บ คือแบบผมทำตาผิดที่อะนะ ที่ขุดซื้อตา แล้วก็เสื้อออกมาเห็นวิวจะพังอยู่แล้ว Unbreaking แล้วก็ฟ้า Unbreaking ซึ่งอันนี้มันก็เป็น damage อันอยู่แล้ว ฟ้า เก็บ8อ๋ออันนี้ผมได้จาก Advancement มา และซึ่งเป็น Advancement ที่นี่ Statistic แล้วก็นี่ Mob Hunter Defeat 250 ม็อบ มาดูดิว่ามีตัวอะไรบ้าง250เนี่ยโอ้75ตัว Creeper 14 Salmon นี่ เยอะสุดเลย 99 นะ แกะ 8 Skeleton 15 แมงมุม 13 Squid 26ทำไมผมไม่ใช้ Ink Sac มา แรกแหละโอเคแต่เดี๋ยวผมไป หาตอนอัดคลิปเสร็จแล้วกันนะ เคยแล้วก็จะเอาที่ขุด fortune มา มาวางไว้ตรงนี้ โอเคซึ่งถ้าจะทำเหมืองเนี่ยเราก็เอาเตียงไว้ด้วยใช่ไหม ซึ่งเนี่ยเตียงเยอะเลยผมก็นอนก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่เลยนะเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบหนึ่งถึงตอนถึงภูเขานั่นเอง โอเคและนี่คือสถานที่ที่ผมจะทำเหมืองแห่งใหม่นะนี่คือที่ขุดฟอร์จูน ซึ่งผมก็จะมาขุดถ่านแถวนี้ด้วย Yes ซึ่งเดี๋ยวผมก็มาขุดอีกที ตอนอัดคลิปเสร็จนั่นแหละ นะซึ่งบริเวณที่ผมจะทำนั่นก็คือ ตรง นี้ ผมไปฆ่าวัวมา แล้วก็อันนี้เราจะใช้ที่ขุด silk touch ขุดเข้าไป unbreaking แล้วใช่ไหมโอเค ขุดเข้าไป ซึ่งก็จะทำเป็นห้องก่อนนะแล้วค่อยทำทางลงไปนั่นเอง แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบที่ขุดที่ภูเขาที่มันเป็นแบบติดแม่น้ำหรอกนะแต่ก็แบบลืมไม่ได้นะ ก็เลยต้องมาทำที่นี่แทนนั่นเอง ก็ผมก็จะทำเป็นห้องใหญ่ๆ ไว้ก่อนนะซึ่งที่ขุดซิลทัสเนี่ยผมก็จะไว้ขุดหินเนี่ยที่ขุดฟอร์จูนนี่ขุดเร็วมากเลย แต่นี้ก็ทนๆไปเถอะฮะคือแบบ ผมอยากได้ stone นะ ซึ่งก็แบบ เบื่อเอ้ยผมก็รีวเตียงมาด้วย อุ้ยแพ้ ซึ่งก็ภูเขาที่นี่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน นะแล้วนี่ กองใหญ่มาก ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากเลย นี่ก็เป็นแหล่งเลเวลอย่างหนึ่งของผมเลยแหละ นะถ้าเร็วขาดเลเวลนี้ก็มาขุดบริเวณภูเขาได้ นั่นเอง ซึ่งก็ฐานก็จะเยอะมาก นี่เลเวล10แล้ว เร็วๆไปไปไปรองเท้าผมก็ไม่มี Depth Strider เร็วเร็วเร็ว เอาไปเซ ไปอย่างช้าเลย ซึ่งเดี๋ยวผมก็มาขุดฐานที แต่ตอนนี้เรากลับไปเมืองก่อนแต่ฐานน่าขุดจริงๆนะ ปั๊บ เอ้ยแต่ผมเพิ่งเห็นนะว่าที่ขุดซิลทัน vein mining แร่ไม่ได้ แต่ทอดด้วย นี่ ไงมันแหล่งเลเวลที่ดีมาก สรุปวันนี้เราจะมาทำอะไรกันแน่ มาทำเหมืองหรือมาหาถ่านหาแร่ วู้นี่ถ่านก็เยอะเหมือนกันนะ โอเคฮะอย่านอกเรื่องเยอะ ไปกันเลย ซึ่งบริเวณภูเขาเนี่ยแร่จะเยอะกว่า เดี๋ยว ทำไมตรงนั้นมันเหลี่ยมๆผิดปกตินะ ไม่ใช่เพราะมันเกือบสุดขอบช้างไง ผมก็เช็คดูว่ามันช้างเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งทางเข้าเหมืองเราอยู่ตรงนี้ ปักทอสแล้วก็ ผมก็จะขยายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบมันอาจจะเป็นบ้านหลังหนึ่งไปเลยแหละ ครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะให้ ก่อนทางลงเหมืองให้ลึกเข้าไป นิดหน่อยประมาณ 3-4 บล็อกได้ จะได้แบบมีที่เก็บของอะไรอย่างนี้นะเผื่อเราจะทำประตู portal มาที่นี่1 2 3 3 1 1 2 3 1จริงๆนะถ้าเรามีที่ขุด silk touch แล้วเนี่ย cobblestone แล้วเนี่ย คือแบบเป็นของหายเป็นของ rare ไปเลยอะ ผมว่าน่าจะขยายหลังคาขึ้นไปอีกสัก2 บล็อก ผมก็ไม่ได้เอาไม้มาซะด้วยแล้วตอนนี้ใกล้มืดหรือยังยังฮะ เดี๋ยวผมวิ่งเวลของที่จำเป็นจะต้องใช้มาก่อนละกัน โอเคเดี๋ยวมาฮะ โอเคฮะวันนี้เช้าวันที่94แล้ว ซึ่งจะครบ100 วันแล้วนะคือผมไม่ได้เล่น100 วันหรอกแค่แบบ ที่94แล้วเร็วมากเลย โอเคตอนนี้ผมก็ไปเอาไม้มาแล้ว แต่ผมว่าผมน่าจะขยายห้องนะคือมันดูแบบ ยาวแต่มันแคบไป ซึ่งก็ขยายแหละ แต่ผมจะทำให้สูงสูงทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งผมก็อาจจะไปเคลียร์ป่าแถวนี้นะเพราะว่าขวานแล้วเนี่ย ยังไม่มี efficiency แต่มี Silk Touch Mending แล้วก็ Unbreaking ไปแล้ว ก็คือแบบว่าไม่จำเป็นจะต้องมี efficiency นะคือแบบตัดแค่ตอนเดียวก็ ล่วงหมดแล้วโอเคซึ่งก็จะขุดนี้ไปก่อน มันก็ใหญ่เหมือนกันนะห้องเนี่ย ก็แบบ ใช้ที่ขุดนี้มันน่าจะดีกว่านะเนี่ยเดี๋ยวนะเร็วมากเลย ผมว่าผมใช้ที่ขุดนี้ดีกว่าแต่พวกที่ พลาดอะไรนี้ก็ ใช้สโตนขุดเอาไปแล้วกันคือแบบ นั่งขุดแบบช้าๆมานานแล้วอะยิ่งถ้าเป็นที่ขุดหินนะแบบโอ้ยไม่อยากจะขุดอะ ซึ่งก็ ผมจะทำทางลงเนี่ย ให้กว้าง2 4บล็อกเลยละกันนะ2 3 4ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็จะขุดลึกไปเข้าไปนิดนึง แล้วก็เริ่มลง นี่เริ่มลง อย่างนี้ซึ่งก็ปูนท็อตอยู่นั่นแหละ ก็จะทำให้มันเป็น4บล็อกนี้จะได้วาง สูง5เลยดีกว่า ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ซึ่งช่วงแรกเนี่ยผมก็จะขุดลงไปแบบ2ก่อนนะคือแบบ ขุดนี้ไปก่อนละกันนะเพราะว่าคือขี้เกียจ แล้วค่อยก็มาขยายอีกทีละกัน นะโอเคแต่คลิปนี้ฮะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่าผมอัดนานแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมนะ ซึ่งผมก็ได้เพิ่งได้ advancement อยู่ดอกวัสล็อก คือ แป๊บหนึ่งนี่ผมทำประตูตรงนี้มา ก็เลยแบบเพิ่งได้ advancement คือควรได้ตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วแหละ น่าจะเพิ่งมาได้ตอนนี้โอเคก็เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆขุดลงไป จนถึงชั้นล่างแล้วก็มาถางป่าแถวนี้ด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊าย